แม่ก็เชื่อได้สักทีฉันไม่
โอ้แม่น้องสาวเอ๋ย
อะไรเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือไงเนี่ย
ว้าว
สวยเหลือเกิน
แล้วมาสามตัวเลย
โอ้ แม่น้องสาวเอ๋ยแม่สาวหน้ามนต์แล้วจะหนีพี่ไปหนได้ที่มาผสมพบพังนึกรักเจ้าแล้วละนาแก้วตาและไม่ยอดยาใจพี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าและไปอยู่ใกล้ๆจะขอพี่
ล้วงเก่งซะด้วยทำไม เบาล้วงเลยสิ ปัดไม่ทันละ
เจ้าชูไม่ค่อยได้
ขอให้พี่ได้อ่านจับมือน้องไปนั้นจะเป็นไรไป ตัวพี่เป็นคนขยันอีกทั้งการงานแล้วพี่เอาใจใส่พี่เอาใจใส่สอดส่องประคับประคองไร้ใส่อากาศหนาวพี่จะเข้ากอดนอนอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้เวลาตัวน้องนี่จะไปอาบน้ำพี่ก็จะตามไปถูขี้ไคลเวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จ
ไปดีนะ
ทำอะไรวะ
เป็นไงล่ะหนู
เดินนางเดิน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  เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จพี่ก็จะเช็ดตัวให้ขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงใน
อภอพี่นั้นมีของทางอพ่อแม่พี่สั่งสอนไว้เอาของขับ
เชื่อ เฮ้ย
น้องจะเสียเฮ้ยเรื่องลูกเมียไม่เป็นเรื่องใหญ่พี่เป็นสามีให้นอนข้างขวาน้องเป็นพญาให้นอนข้างซ้ายพี่จะจับพี่จะตอนพี่จะจับพี่จะตอนอยู่ในห้องและไม่
เฮ้ย
มองหน้าฉันสิ
พอสำคัญในตอนเข้ามุ้งเออ เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
อะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
เฮ้ย
มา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  พอสำคัญไอตอนเข้ามุ้งอย่าไปนุ่งกางเกงใน
อ๋อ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  จะกลัวพี่ทำไมถอยหลังอยู่ได้มานี่มาคุยกัน เร็ว
มันจะเป็นมันจะตายมันจะได้มันจะดีมันจะเป็นมันจะตายมันจะได้มันจะดีจะลองดูทีแล้วมันจะเป็นยังไงอ๋ออ๋อแล้วมันจะเป็นยังไงนภากะโลกแม่อกกะนูนนภากะโลกแม่อกกะนูนอยากถามแม่คุณแล้วมันเป็นลูกใครอ๋ออ๋อแล้วมันเป็นลูกใคร
เดี๋ยวนะ นี่หน้าตาก็ไม่ดีอยู่แล้วยังจะทำให้มันน่าเกลียดเข้าไปอีก
โอ้โห มึงจะบ้าแล้วเขาเล่นกันมาหลายครั้งแล้ววัดวิหารทองเนี่ยเล่นแต่ลิเกกูแถมหนังตะลุงให้แม่มเลยคืนนี้
ไม่ต้องแถมหน้าตาอย่างเงี้ยสงสารแม่เขาต้องมานั่งดูอะไรก็ไม่รู้
ทำไมครับ เออให้แม่เขาดูบ้างเออ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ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  มันจะเป็นมันจะตายแล้วมันจะได้มันจะดีเราจะลองดูทีแล้วมันจะเป็นยังไงอ๋ออ๋อมันจะเป็นยังไงหน้าผากกันโลกไม่ออกกันนูนหน้าผากกันโลกไม่ออกกันนูนให้อยากถามแม่คุณแล้วมันเป็นรูปไอเอวยี่สิบหกละอกสามสิบห้าเอวยี่สิบหกละอกสามสิบห้าไอที่ยังว่าแล้วไม่ค่อยใหญ่ใหญ่ใหญ่จับนูนจับเนียจับปีจับปนจับนูนจับเนียจับปีจับปนจับหน้าจับปนแล้วพี่ก็ทนไม่ไหวอ๋อ พี่ก็ทนไม่ไหว ไม่ร้องเลย
เมื่อกี้ว่าแย่แล้วนี่แย่กว่าเดิมอีก
โอ้โห นี่ว่าอีกแล้ว นี่นี่เขาเรียกว่าตัวไอ้แท่งในภาคใต้ไอ้หนู
ขอร้องอ่ะอย่าให้เห็นหน้านี้อีกนะ
โอ้มึงอะ
ทำใจไม่ได้
แหมไอ้หนูเจอขี้เหร่ขี้เหร่นี่ไม่เอาเลยนะเอาพระเอกอย่างเดียวเลย หากน้องแล้วไม่ยอมเป็นเมีย หากน้องแล้วไม่ยอมเป็นเมียพี่ชิดช่วยเชียร์ฉันจะปั้มนางไปให้ปั้มเลยเจ๊ปั๊มเลย โอ้ โอ้โห ผิวเหลือเกินไอ้หนู
กระถินนั้นถูกเจ้าใหญ่เจ้ายิ่ง
หนู เอ้ยนี่ด้วยสิขาวจัง
ไล่ปล้ำยอมกล่าวถึงเจ้าเมืองวีรเสน
เสียงอะไรเอะอะโวยวายเนี่ย
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากกระถิน
ไปไหนโอ้โห
รีบวิ่งตรงไปยังเสียงนั้น
พี่น้องเอ๋ย
อ๋อ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยข้ามมันหมดไอ้ปากข้ามมัน
เจ้าเมืองวีรเสนนั้นเข้าช่วยเหลือกระถินที่
เกเราเล่นไป
ถูกเจ้าใหญ่เจ้ายิ่งเสือร้ายไล่ปล้ำมา หวังที่จะปราบให้ราบคาบกับพวกโจรผู้ร้าย ที่ทำให้
นี่ดูเหมือนดี
ชาวบ้านชาวช่องแถวชายเรือนั้นเดือดร้อนเพราะเจ้าเราโจรเหล่านี้นั่นเอง
ตั้งแต่เม็ดละห้าบาทตำรวจไม่จับไอ้นี่คึกน่าดู
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณจะไม่ปั้มฉันอีกใช่ไหมคะ
ถ้าไม่รักเธอฉันจะปั๊ม
ไม่ใช่อะไรฉันไม่ได้จะหนีนะฉันจะได้เตรียมตัวถูก
โอ้โห
คุณคุณหล่อดีไง
แหม ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันเอาไว้ถ้าไม่ได้คุณนะฉันแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่แสนดีอย่างผมอยู่แล้ว
เออ ขอขอโทษนะคะเสียงคุณเป็นอะไรเอ่ยตอนแรกยังดี
อ๋อถ้าเจอผู้หญิงสวยๆแล้วผมต้องแอบเสียงหล่อครับ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวคนนั้นเขาจะลุกขึ้นมาตกใจเอา เอาแค่พอประมาณพอค่ะ
ถ้าแอบเสียงหล่อตลอดชีวิตนั้นลุกขึ้นอะกูยอมนะ ก่อนที่เราจะสนทนากัน ขอแนะนำตัวให้รู้จักข้าพเจ้าไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ข้าพเจ้าให้นามอยู่แล้วว่ากษัตริย์วีรเสนเจ้าของแผ่นดินนี้
คือ คือว่าคุณไหมคะ คือผมฉันต้องขอโทษด้วยนะคะผมฉันไม่รู้ขออภัยด้วยนะเพคะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ลุกขึ้นมาเถอะ ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ที่ไม่ถือเนื้อถือตัวอยู่แล้วและเจ้านามใด
เอ่อหม่อมฉันชื่อว่ากฐินเพคะ
ชื่อว่ากระถิน แล้วไปยังไงมายังไงเนี่ยถึงได้โดนไอ้สามคนนั้นมันไล่ปล้ำมา
คือพอดีว่ากฐินเนี่ยจะไปทำธุระนะจ๊ะแล้วกฐินเนี่ยก็โดนผู้ชายสามคนนั้นนะขวางหน้าเอาไว้แล้วก็ขอความรักกฐินไม่ยอมนะเขาก็เลยไล่ปลุกปั้มกฐินมานะจ๊ะ
อืม ข้าพเจ้าขอแนะนำนะจะไปไหนมาไหนเนี่ยสมควรที่จะหาคนไปเป็นเพื่อนเพราะยุคนี้สมัยนี้เนี่ยคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจผู้ชายไม่ดีมีเยอะ
จริงด้วยจ้ะยิ่งคุณเนี่ยได้ข่าวว่าว่ายิ่งไว้ใจไม่ได้เลยอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะจำผิดคน
พี่ปรับปรุงตัวเป็นคนดีแล้วจ้ะ
อ๋อเออ
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนพ่อแม่เป็นใครพี่น้องอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่จะพาไปส่ง
คือ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอายังไงดีวะจะพูดตรงๆดีไหมอะแม่แต่ถ้าฉันบอกไปว่าฉันมีพ่อมีแม่แล้วเขารับแม่ฉันไม่ได้แม่ฉันแก่แล้วอยู่บ้านจนๆอย่างนั้นน่ะเขาไม่เอาฉันไปอยู่ในเมืองฉันจะทำไงอะ เอาคนเดียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรื่องแม่ค่อยว่ากันเออพอดีว่ากฐินน่ะ เป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร
ฮะ
กฐินไม่อยากพูดเลย
ทำไมอ่ะ
พูดออกไปกฐินพูดมากครอบครัว
คือ
กฐินน่ะ
นี่เราพูด
จะทำใจไม่ค่อยได้
แทงใจดำเขาหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่ากฐินน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตอนแรกเขา ประกาศเรื่องสัญญาบ้านทุ่งใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วเป็นน้ำตาหมาตก
เรื่องอะไร ไม่ใช่จ้ะคนคน
พ่อแม่พี่น้องเป็นใคร
เออคือกฐินนะไม่มีพ่อไม่มีแม่จ้ะอยู่ตัวคนเดียว
ไม่มีพ่อแม่พี่น้อง
แม่ตายไปนานแล้ว
ตายแล้วและเป็นสาวแล้วด้วยแล้วใครจะดูแลปกป้องเนี่ย เออเอางี้ในการกระถิน คือว่า ข้าพเจ้าขอยอมรับตามตรงเลยนะตั้งแต่เจอกระถินเป็นครั้งแรกเอาขอบคุณมากครับ ขอบคุณ มีสักสิบบาทไหมให้กระถินสักสิบบาท
โอ้โห ดูอนาถาแท้ๆชีวิต
ขอบคุณพี่เปิ้ลครับ เอาอย่างนี้ในการกระถิน ข้าพเจ้ายอมรับตามตรงเลยว่าข้าพเจ้าวีรเสน รักเจ้าตั้งแต่แรกเมื่อครั้งเห็นหน้า ข้าพเจ้าจะพากฐิน เข้าไปอยู่ภายในเมือง กฐินจะปฏิเสธหรือไม่
คือเข้าไปในฐานะอะไรหรอเพคะ
ฐานะอะไรก็รู้อยู่แล้วก็รักไงฐานะอะไรล่ะ
จริงเหรอเพคะว่าจะได้เป็นราณีเหรอเพคะไปไปเพคะไปเพคะไปไปเลย
เออ ไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
ไม่ปฏิเสธไป
แต่อย่าห้ามโกหกพี่เป็นอันขาดนะ ไม่มีพ่อแม่พี่น้องจริงนะ
จริง
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหกเลย
ถ้างั้นเดินทางไปกับพี่เลยจ้ะ
กระถินนั้นกลัวพ่อเมืองวีรเสนจะรังเกียจจึงบอกว่าอยู่ตัวคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีพี่ไม่มีน้อง
อ่ะรับรางวัล
พ่อเมืองวีรเสนพากระถินเข้าสู่เมืองหลวง
ไปจ้ะ
ท่านผู้ชมที่รักที่